สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว อาหารมื้อเย็นวันนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน
ก็มีส้มตำ ชมกันเลย ตำมีหมู โอเค อ่ะเรามาลุยกันเลยไม่รอช้า อย่างแรกจะชิมหมูก่อน ผมเอาเป็นหมูก่อนเป็นหมูนะหมูทอดน่าอร่อยมาก ความนุ่ม นุ่มละมุน หมักข้าวเนื้อหมัก อันนี้ผ่าน ต่อไปว่า ที่เด็ดของเราเลยคือ ส้มตำ รสชาตินัว นัว แล้วก็ เปรี้ยวหวานผมก็ชอบเปรี้ยวหวานอยู่แล้วก็เผ็ดๆ ต่อไปก็คือปลาหมึกครับปลาหมึก เรียกปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้ ปลาหมึกกล้วย กล้วยตานีหรือเปล่า ลองมาครับ ใช้มือเลยลุยเลย ผม อร่อยครับ อันนี้คือ วุ้นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่อย่างนี้เลย เนาะ อร่อยก็กรุบกรุบมาก กรุบในปาก ก็ทำเป็น เรือย้อนเลยทีนี้ มีหมู ใส่ วุ้นเส้นใส่นะครับ ก็จะเป็นปลาหมึก กล้วยตานี ก็ไม่รู้ปลาหมึกอะไรผมก็
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
แล้วก็ใส่อันนี้ไปเลย มะละกอส้มตำโอ้โห นี่ คำใหญ่มาก ลุย อร่อยมากครับ ผมถึงขิงก็ ต้นน้ำมะละกอ มีปลาหมึกด้วยครับ มีปลาหมึกเนาะ หมึกนัว อร่อย ผมชอบตามกรุบๆ อ๋อ ไม่มีคำบรรยายครับ อร่อยมากครับ จะใส่นี่ปลาหมึกนะปลาหมึก แล้วก็ อันนี้ก็ปลาหมึก ปลาหมึกอะไรไม่รู้ กล้วยตานี มะละกอ ส้มตำตำบักหุ่งบ้านผมเรียกตำบักหุ่ง ก็ ลุยเลยครับ อร่อยมากครับ ยัดอย่างเงี้ยครับอร่อย ซดน้ำเลย โอเคครับ เดี๋ยวรีวิวหน้าเดี๋ยวEPหน้า ครั้งหน้าจะมากินอะไร เดี๋ยวติดตามชมด้วยครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อ EP หน้าจะมา กินอะไรให้ดู ก็ อร่อยมากครับวันนี้ คำสุดท้าย มีหมูมี โอเคไปแล้วครับ
Okay.